การลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับผมเจอ ข้อเสียของมันละ บอกเลย คืออันดับแรกเลยไอ้ปุ่มตรงนี้ครับ ใต้นี้เห็นไหมมันเป็นปุ่ม Google นะครับ คือเวลาเราขับรถเนี่ย เราจะเพิ่มเสียงลดเสียงใช่ไหม เราก็ต้องมาจับข้างล่างแล้วก็กดแบบนี้ใช่ไหมครับลดเสียง เพิ่มเสียงแล้วมือมันจะชอบมาโดนในปุ่มนี้ครับ นิ้วโป้งเราครับ โดนปุ๊บมันก็จะดังติดดังติดมันน่ารำคาญนะไอ้ปุ่ม คือตำแหน่งมันอยู่ตรงที่เราจะประคองนิ้วนะครับเนี่ย เราจะลดเสียงใช่ไหมครับเราก็จับปุ๊บ ปกติรุ่นอื่นเขาจะไม่มีนะครับข้างล่างไอ้ตรงนี้มี แล้วมือมันเดี๋ยวไปกดโดนเนี่ยก็จะรำคาญนะ เพิ่มเสียงก็เหมือนกัน เนี่ย คือตำแหน่งมันไม่ได้ครับตรงนี้นะแล้วก็อันที่สองคือไอ้วงล้อเนี่ยครับ มันหมุนไม่ได้นะครับคือถ้าหมุนไม่ได้ก็ไม่ต้องทำมาก็ได้ครับให้มันเป็น ปุ่มกดตรงกลางแค่นี้ก็พอครับ แล้วไอ้วงล้อเนี่ยครับ มันจะมีแบรนด์หนึ่งที่มีแบบนี้ที่มันหมุนได้นะครับไอ้ T-Max ครับไม่ก็พวกเซน่า แต่อันนี้คือหมุนไม่ได้มันจะทำมาทำไมวะเนี่ย แล้วประเด็นคือว่า เนี่ย ถ้าโดนสายกระเป๋านะครับเวลาออกทริปนะครับสายเป้หรืออะไรมาเกี่ยวนะหลุดแน่นอนครับนี่ครับนี่ครับ ถ้าเกี่ยวเข้าไปนี่มีโอกาสปุ่มหลุดเลยนะครับเนี่ยคือมันหมุนไม่ได้เนี่ยหมุนไม่ได้นะ เข้าใจว่าสวยงามโอเคความ มันก็สวยอะโลโก้นี่สวยเลยนะ แต่ปุ่มมันไม่มีประโยชน์นะไอ้วงกลมตรงเนี้ย หมุนไม่ได้เนี่ย ฝากแก้ไขด้วยนะอันที่สองนะ อันแรกก็คือไอ้ตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ตรงที่เราจะวางนิ้วเพื่อที่จะกดวอลลุ่มข้างบนนะครับเนี่ยครับอันที่สองคือไอ้วงล้อเนี่ยครับ แล้วมันไม่แข็งแรงด้วยนะมันก็แก๊กก็แก๊กอยู่อันที่สามครับแน่นอนครับ จุกยางครับ หลายรุ่นครับที่หลุดหายครับไอ้ตรงนี้มาอีกแล้วครับ ไอ้ตอนแรกไม่เป็นไรหรอกใหม่ๆอ่ะใหม่ๆยังดีอยู่เนี่ยแน่น เดี๋ยวพอเก่าๆสักปีสองปีครับผมว่า มีโอกาสนะแต่ไม่ได้บอกว่าหลุดทุกคนนะบางคนก็ไม่หลุดนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันหลุดนะไอ้ตรงเนี้ย ทำเป็นจุกจุกอย่างนี้นะ ผมเคยใช้ตัว VNet Phone นะไอ้หูรูหูฟังกับรูชาร์จจะเป็นรูเดียวกันนะเพราะฉะนั้นรูมันจะ ต้องมีการเสียบตลอดเวลาแล้วเวลา ออกทริปเนี้ยเจอฝนมันน้ำมันก็จะไม่เข้านะครับแต่อันนี้มันจะเป็น รูหูฟังมันจะอยู่ตรงนี้ครับอันเนี้ยน้ำไม่เข้าโอเคแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย นานๆไปมันเสื่อมพอมันเสื่อมมา มีโอกาสเข้าครับเนี่ย ข้อตินะครับ มันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้นะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ที่ผมเจอก็คือจากประสบการณ์นะ แล้วไอ้พวก bluetooth ที่มีเสาเหมือนกันนะอันนี้ก็ ชอบเกี่ยวกระเป๋าอะ แล้วมาเจอไอ้ตัวนี้ไอ้วงล้อเนี่ย วงล้อหมุนไม่ได้เนี่ย มันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ใหม่ๆเลยนะเพิ่งซื้อมา bluetooth 3 ข้อนะครับสำหรับไอ้ตัว M3 นะแล้วก็มีตัว M6 ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ แบบเดียวกันเลยครับ M6 ถ้าแก้ไขได้ก็แก้นะครับ โอเคครับ ไปแล้ว